สวัสดีครับ มาพบมาพ้อกันนะครับกับสวนเกษตรข้างบ้านแบบพอเพียงตามรอยพ่อนะครับมื้อนี้นะครับสิพาเบิ่งผักหวานนะครับ อันนี้เป็นผักหวานที่ได้แต่งกิ่งไว้นะครับ แต่งกิ่งไว้ก่อนหน้านั้นนะครับ คลิปก่อนนั้นผมได้ลงไว้แล้วนะครับ วิธีการแต่งกิ่งแต่งแบบใดนะครับ อ่าคลิปนี้สิพาเบิ่งว่าหลังจากที่เราแต่งกิ่งแล้วให้ปุ๋ยให้น้ำแล้ว อ่าผักหวานออกยอดแบบใดนะครับครับ นี่คือยอดผักหวานนะครับที่ออกมานะครับ ก็ค่อนข้างที่ยังบ่ใหญ่ปานใดนะครับ ก็ผ่านมาประมาณ อ่า เดือนหนึ่งนะครับหนึ่งก็จะเป็นนี้นะครับ อ่าตัวนี้ก็จะเป็นมะเขือนะครับเดี๋ยวมาเบิ่งอีกต้นหนึ่งนะครับ อ่าต้นหนึ่งอยู่ด้านนี้นะครับนี่ก็ อ่ายอดนะครับ อ่าสามารถเก็บกินได้แล้วนะครับ ผักหวานเราสามารถเก็บกินได้นะครับเราปลูกเองอ่าผักหวานพวกนี้นะครับ ผมปลูกมาจากเมล็ดนะครับ เม็ดเม็ดนะครับ อ่าก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ปลูกจากเม็ดนะครับบ่ได้บ่ได้ไปขุดมาคือคนอื่นนะครับ ขุดมามันส่วนมากมันสิตายนะครับ อ่ามาเบิ่งต่อไปมาเบิ่งต้นนี้ครับต้นนี้ผมบ่ได้แต่งนะครับ แต่ก็ออกยอดคือกันนะครับมาเบิ่งยอดนะครับก็สิเป็นยอดแบบอ่าอยู่ปลายๆหน่อยนะก็ยอดยาวดีอยู่นะครับ แต่ว่ามันออกออกบ่หลายเนาะเพราะว่าเราบ่ได้แต่งใบก็สิบ่หล่นนะครับ อ่าผักหวานนี่เราต้องแต่งอันนี้ก็ต้นหนึ่งนะครับต้นนี้ก็สิแต่งไว้คือกันก็ออกสามารถเก็บได้แล้ว อันยอดบ่อวบปานใดเดี๋ยวผมเด็ดออกนะครับอาจสิเด็ดให้เบิ่งนะครับเก็บ เก็บมื้อนี้ล่ะแล้วก็ให้รอออกรอบที่สองนะครับว่าสิใหญ่บ่นะครับว่าตอนนี้ก็เราก็ให้ปุ๋ยให้น้ำอยู่แล้วนะครับซุมื้อนะครับอ่าเดี๋ยวตามมาเบิ่งอีกต้นใหญ่ๆนะครับนี่ต้นใหญ่อ่าต้นนี้ก็แต่งแต่แต่งบ่เบิดนะครับนะอันนี้ของต้นใหญ่นะครับก็สิออกอยู่ประมาณจั่งซี้ล่ะนี่ครับถ้ามีฝนตกลงใส่ให้นะครับยิ่งออกงามกว่านี้นะครับยอดสิอวบนะครับอืมก็บ่เห็นปานใดมันภาพมันเนาะมันแสงมันส่องอ่ะก็เบิ่งประมาณนี้ล่ะครับอ่าก็ออกหลายอยู่เดะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งไอ้อีกต้นนี้นะครับต้นนี้ก็สิช่วงนี้มันต้นใหญ่ผมบ่ได้ตัดไว้นะครับปกติบ่น่าสิตัดเอาไว้ไว้ขนาดนี้นะครับบ่บ่บ่สมควรเอาไว้สูงขนาดนี้มันเก็บยากนะครับเพราะมันต้องใช้บันไดนะครับอืมก็ด้านนี้ก็มีอีกต้นหนึ่งนะนะครับเบิ่งเบิ่งเบิ่งอีกจักหน่อยนี่อ่ะนี่ครับประมาณนี้นะครับต้นนี้ก็ต้นน้อยนะครับควรสิอยู่ประมาณต้นนี้นะครับเก็บง่ายครับถ้ามันสูงกว่านี้เดี๋ยวผมสิตัดยอดออกอยู่ครับมันเริ่มสูงแล้วอ่าเดี๋ยวนี้ยังบ่ทันตัดเดี๋ยวแถวหน้าตัดออกนะครับบ่ให้สูงกว่านี้นะครับอ่าต้นนี้ก็เริ่มสูงคือกันผมแต่งไว้อันนี้เก็บไปเนี่ยแล้วนะครับมันก็เลยเหลือน้อยนะครับผมเก็บไปลวกกินกินสดก็ได้นะครับลวกกินก็ได้นะครับมาเบิ่งต้นด้านหน้านะครับอ่าอันนี้สลัดนะครับ Green Oak ผมสิเก็บไว้เป็นสายพันธุ์เนี่ย Green Oak Red Oak นะครับเก็บไว้สายพันธุ์เก็บเองนะครับบ่ต้องอันนี้ก็เริ่มไปนั่นแล้วเก็บไปนำแล้วครับผมเก็บเก็บกินพร้อมนะครับช่วงนี้บ่ทันได้ขายนะครับอืมอันนี้เป็นสลัดอันนี้เป็น Butterhead นะครับสิเก็บเป็นสายพันธุ์เบิดนะครับอันนี้ Red Cos นะครับผมสิเก็บเอาเม็ดไว้นะครับเราบ่ต้องไปซื้อเม็ดพันธุ์เขาอีกนะครับอืมสิประมาณนี้นะครับอ่ะนี่ก็แปลงผักยกสูงแบบกระถางก็มีนะครับชมสวนไปเลยนะครับอันนี้ Red Rapid นะครับแล้วก็ Red Cos ปลูกไว้ในกระถางกระถางน้อยอ่ะเพื่อเพื่อความสวยงามนะครับก็สิอันนี้ลงใหม่นะครับเป็น Green Oak นะครับผมลงใหม่อันนี้ผมเพิ่งลงได้อาทิตย์กว่าๆนะครับแบบนี้ถุงดำก็มีนะครับอันนี้พริกนะครับพริกกะเหรี่ยงปลูกในกระป๋องพลาสติกนะครับอ่าคือในทางรอยางก็มีอ่ะครับเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวจะพาไปเก็บผักหวานนะครับครับเราจะไปเก็บผักหวานที่ว่าเบิ่งเมื่อกี้ครับเดี๋ยวเก็บไว้ไปแกงกินนะครับมื้อนี้แซ่บๆจักหน่อยนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มา
เก็บผักหวาน
เก็บผักหวานสิ
จ้ะ
อันนี้คือคนเก็บผักหวานนี่นาทีเก็บนะครับผักหวานต้นนี้ค่อนข้างสิออกใบ
แก
เริ่มเริ่มมัน
มันเป็นกะพันแน่ว่า
นั่นนะครับ อันนี้มันเป็นพันธุ์ใบ
กลม
กลมๆหน่อยนึงมันก็เลย
อืม ออกมาปุ๊บ
สิออก สั้นๆเนาะ
เป็นแก
อืม
เป็นแก่แก่
ประมาณนี้นะครับ
เก็บผักหวานไปสู่
อันนี้เอาไว้แกงครับวันนี้
ยาย
บ่ได้ขายดอกมื้อนี้ได้แกงก่อน
รอบแรก
เดี๋ยวเก็บรอบแรกออกเดี๋ยวลองลองเบิ่งรอบสองว่า อ่าผักหวาน
ให้คนปลูกก่อนตั่วเนาะ
อันสิออกเท่าใดนะครับ
จ้ะ
เดี๋ยวลองไปเบิ่งอีกต้นหนึ่งเนาะต้นนี้เก็บให้เบิดก่อน อ่านี่อีกต้นหนึ่ง ต้นนี้
บ่แม่นให้เมียเป็นหน้าที่เก็บอยู่ว่าเธอ <chuckles> รอเมียตกสูง
เอ่อ ต้นนี้มีอ๋อมีอัน มีหน่อยเพราะว่าเก็บไปแล้วรอบนึง มันเลยเหลือหน่อยเนาะ
เก็บไปลวกเด้มื้อนั้น
อืมนั่นเก็บไปลวกกินลวกกินก็ได้นะครับนี่ ลวกหรือจะกินสดๆก็กินได้นะครับ
ลวกกิน
กินสดๆก็หวานคือกัน
ลองกินแล้วนะ
อ่ากินได้ครับกินได้
หือ
อ่าเป็นคนเก็บก็จะเป็นลักษณะนี้ครับอ้อมป้อม
นี่คือผักหวานนะครับ ที่เก็บได้นะครับมื้อนี้สิเอาไปแกงนะครับนี่ประมาณนี้นะครับ ก็ยอดบ่งามปานใดนะครับ อืมก็ รอบแรกก็สิประมาณนี้นะครับ มื้อนี้นะครับก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ครับผม สวัสดีครับ